กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราคนอ่านข่าว มาพร้อมข่าวสารดีๆ สาระดีๆ ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมกัน นิยมสส.พิษณุโลก เพื่อไทยจี้รัฐบาลลดเงื่อนไขเยียวยาเกษตรกรวัน 1.7 ล้านครัวเรือน อดได้เงิน เหตุใช้ข้อมูลเก่า ชี้ ไม่ควรใช้ระบบ AI หวั่นข้อมูลจะมั่ว ให้ใช้วิธีลงพื้นที่สำรวจดีกว่า ย้ำ ต้องได้รับความเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติกับประชาชน วันที่ 11 พฤษภาคม นายนิยม ช่างพินิจ สส.พิษณุโลก พรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า เห็นด้วยกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ครัวเรือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน แต่ในทางปฏิบัติยังมีปัญหาอยู่ เพราะเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนก่อนปี 2562 และปัจจุบันยังคงเป็นเกษตรกรอยู่ กลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยา เหตุยังไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรที่เป็นปีปัจจุบัน รวมทั้งหลายพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาภัยแล้ง ไม่สามารถเพาะปลูก เพราะเมื่อไม่มีการแจ้งปลูก ก็ไม่สามารถปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรได้ ดังนั้นรัฐควรผ่อนปลนหรือมีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรกลุ่มนี้ ซึ่งมีประมาณ 1,700,000 ครัวเรือน ซึ่งได้รับผลกระทบความเดือดร้อนเช่นกัน เกษตรกรกลุ่มนี้ จะไปขอความช่วยเหลือจากการเยียวยามาตรการเราไม่ทิ้งกัน ก็จะถูกปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่ว่าเกษตรกรจึงได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ขอให้รัฐบาลได้โปรดพิจารณาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้โดยเร่งด่วน นายนิยมกล่าวว่า จากพี่น้องเกษตรกรผู้ได้รับความเดือดร้อนการเยียวยาภาคเกษตร รัฐไม่ควรใช้ระบบ AI เช่นเดิม เกรงว่าจะมั่วเหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นรัฐต้องพิจารณาให้ดี คือรัฐต้องลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเพื่อให้ได้ความเท็จจริง เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือตรงกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนที่ทำอาชีพเกษตรกรต้องได้รับการเยียวยาจากภาครัฐอย่างเสมอภาค และเป็นธรรม รัฐต้องไม่มีเงื่อนไขในการดูแลประชาชน ที่สำคัญคือข้อมูลต้องชัดเจน โดยอาศัยฐานข้อมูลจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.หรือเกษตรอำเภอ เป็นข้อมูลหลักนอกจากนี้เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำมาหากินเป็นของตนเอง แต่ได้ลงทะเบียนเกษตรกรต้องได้รับการช่วยเหลือการเยียวยาจากภาครัฐ รัฐต้องไม่เลือกปฏิบัติในการเยียวยาประชาชน นายนิยมกล่าว ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสาร ที่คนอ่านข่าวนำมาเสนอ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนอ่านข่าวด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ